สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางาน วันนี้กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานขับรถขนส่งสินค้านะคะ เพื่อนๆที่สนใจตำแหน่งนี้อยู่ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานขับรถขนส่ง โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เพศชายค่ะ อายุไม่เกิน สี่สิบ ปี วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปนะคะ มีใบขับขี่ทหนึ่งขึ้นไปค่ะ ชำนาญเส้นทางกรุงเทพปริมณฑลจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ สามารถเดินทางมาปฏิบัติงานได้ด้วยตนเองค่ะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ มาดูเรื่องของสวัสดิการกันบ้างค่ะ มีเบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ค่าเที่ยวขนส่งประมาณ หกพัน บาทต่อเดือนนะคะ ค่าอาหาร ยี่สิบ บาทต่อวันค่ะ โบนัสประจำปี เงินช่วยเหลือต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล ค่าทันตกรรม สามพัน บาทต่อปีค่ะ ประกันชีวิต สามแสน บาทต่อปี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และชุดยูนิฟอร์มค่ะ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัครนะคะ สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง ชุด สำเนาวุฒิการศึกษา หนึ่ง ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ชุดค่ะ สำเนาใบผ่านการเกณฑ์ทหาร หนึ่ง ชุด รูปถ่าย หนึ่ง ใบ สำเนาใบขับขี่ หนึ่ง ชุด สำเนาใบผ่านงานถ้ามีนะคะ หนึ่ง ชุดค่ะ และเอกสารการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลถ้ามีนะคะ หนึ่ง ชุดค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครค่ะ สามารถติดต่อกรอกใบสมัครได้ที่ เอช อาร์ ของบริษัทเฮเฟเล่นะคะ ที่ศูนย์โลจิสติกบางนาตราด กิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เลขที่ สี่สิบสี่ทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ค่ะ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต่อ สองเจ็ดเจ็ดสี่ สองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ